จี พี เอส Test Drive สนับสนุนโดย
หากนึกถึงรถสปอร์ตในฝันของใครหลายคน ยี่ห้อหนึ่งที่ต้องนึกถึงคงหนีไม่พ้นปอร์เช่ รถสปอร์ตรูปทรงละม้ายคล้ายกบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นร่วมสมัยตลอดเวลา โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปอร์เช่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นนี้ไว้เสมอในทุกรุ่น พร้อมเอกลักษณ์เครื่องยนต์วางกลาง และสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด บริษัท ปอร์เช่ เอ จี ประเทศเยอรมนี ร่วมกับบริษัท เอ เอ เอส Auto Service ผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์ปอร์เช่อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดกิจกรรม Porsche World Roadshow สองพันสิบสาม กิจกรรมระดับโลกของปอร์เช่ที่นำรถยนต์ปอร์เช่จำนวนกว่า ยี่สิบสาม รุ่น มาให้สื่อมวลชนไทยได้ทดลองขับ และสัมผัสสมรรถนะแบบจัดเต็ม ณ สนามพีระเซอร์กิตพัทยา จังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะเป็น พานาเมร่า รถสปอร์ตแกรนด์ทูริสโม และคาเยนออฟโรดสายพันธุ์ปอร์เช่ ให้ทดลองขับกันในทุกรุ่น อาทิ รุ่น S Hybrid จี ที เอส Diesel Turbo และ Turbo S รวมไปถึงรถยนต์สปอร์ตที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานจากปอร์เช่อย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง คาเรรา และโรสเตอร์พันธุ์แท้อย่าง Boxster ใหม่ล่าสุด ถือได้ว่าเป็นงานทดลองการขับรถยนต์ปอร์เช่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ผู้ร่วมกิจกรรมจะได้รับการอบรมทักษะการขับขี่ ตลอดจนทดลองขับยนตรกรรมสปอร์ต งานนี้ เอ เอ เอส ได้จัดทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการขับขี่รถยนต์ปอร์เช่จากโรงงานที่ประเทศเยอรมนี คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการขับรถอย่างถูกต้องและปลอดภัย พร้อมแนะนำเทคนิคพิเศษต่างๆในการขับขี่ รวมไปถึงเทคโนโลยีและระบบต่างๆ ที่ทางปอร์เช่ได้พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และระบบความปลอดภัยอื่นๆ ไฮไลท์อยู่ที่ปอร์เช่ได้เผยโฉม Cayman S Generation ที่ สาม ใหม่ล่าสุดครั้งแรกในประเทศไทย เป็นรถที่บรรดาคนรักรถสปอร์ตตั้งหน้าตั้งตารอคอย และแน่นอนว่า Cayman S ได้รับการกล่าวขวัญในการทดสอบว่าเป็นรถที่ขับได้อย่างมันที่สุดในตระกูลปอร์เช่ค่ะ Cayman S คันนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่หมดทั้งคัน ตัวรถต่ำกว่าและยาวกว่าเดิม เบาขึ้นและรวดเร็วมากขึ้น เครื่องยนต์ยังเต็มไปด้วยพละกำลังเต็มพิกัดอีกด้วย ฐานล้อได้รับการขยายให้กว้างขึ้น ตัวรถมีความกว้างขึ้น และล้อมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ รถสปอร์ตเครื่องยนต์วางกลางได้มากขึ้น ถือได้ว่าดีที่สุดในคลาสรถแบบเดียวกัน ตัวรถสปอร์ตสองที่นั่งใหม่ล่าสุดคันนี้ได้รับการออกแบบโดยเน้นเรื่องของนวัตกรรมการใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา ส่งผลให้เคแมนใหม่ล่าสุดคันนี้เบากว่าเดิมถึง สามสิบ กิโลกรัม ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่ารุ่นเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกิจกรรมนี้ ปอร์เช่ จัดให้ขับขี่รถยนต์ปอร์เช่อย่างเต็มรูปแบบ เต็มสมรรถนะครบทุกรุ่น โดยเตรียมฐานสำหรับการทดสอบ ได้แก่สถานีสลาลอม การทดสอบสมรรถนะในการทรงตัวของรถยนต์ปอร์เช่ สถานี braking การทดสอบประสิทธิภาพของเบรก และแนะนำวิธีการเบรกอย่างปลอดภัยสูงสุดในรถยนต์ปอร์เช่ สถานีแฮนดลิ่ง เทคนิคการควบคุมรถยนต์ปอร์เช่ให้การขับขี่เป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ การทดสอบกำหนดให้นั่งคันละสองคน มีจำนวนรถ ยี่สิบสาม คัน สลับกันขับ จึงต้องขึ้นลงรถปอร์เช่ ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนอบอ้าว เล่นเอาบางคนถึงกับมึน แต่ก็ไม่มีใครถอย เพราะนานๆ จะได้มีโอกาสทดสอบสุดยอดซุปเปอร์คาร์อย่างปอร์เช่ ในแต่ละบททดสอบสมรรถนะของปอร์เช่ทั้งสี่สถานี จัดหนักทุกสไตล์การขับขี่และทุกย่านความเร็ว แบ่งแยกตามแต่ละสถานี ซึ่งอยู่ในการควบคุมดูแลพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญ ชนิดจัดเต็มอย่าได้แคร์ รถระดับราคา เจ็ดถึงแปด หลัก เพื่อให้ได้รับรู้สมรรถนะได้ถึงที่สุด เหยียบจริง เบรกจริง กระทืบจริง อย่างไม่ยั้ง ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผ่านไปได้อย่างสนุกสนานเต็มอารมณ์ ตลอดวันในการทดสอบปอร์เช่ทั้ง ยี่สิบสาม คัน จำนวนรอบสนามที่ได้ขับหลังจากที่นับตอนขึ้นขึ้นลงลงรถเปลี่ยนคันรถเปลี่ยนคนขับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ รอบสนามได้ โดยตลอดการขับในสนามครูฝึกจากเมืองเบียร์ได้เพิ่มอรรถรสในการขับ ในการทดสอบรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงใช้ความเร็วสูงในสนามแข่งที่มีผู้เชี่ยวชาญขับนำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่เหลือขับตามเป็นขบวน ทางผู้นำพยายามให้ผู้ตามเกาะติดไว้เพื่อรักษาเวลาจะได้มีเวลาทดสอบได้ครบทั้ง ยี่สิบสาม คันทุกคน ดังนั้นสิ่งสำคัญจะต้องดูลายการเข้าโค้งของผู้ขับนำให้ดีว่าเข้าโค้งลายไหนออกลายไหน จึงจะสามารถเกาะติดได้สำหรับกิจกรรมนี้อยู่ภายใต้คอนเซปต์การจัดงานเป็นไปตามรูปแบบที่ทางโรงงานปอร์เช่เยอรมนีเป็นผู้กำหนดให้ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะถือได้ว่าเป็นการทดลองขับอีกบทพิสูจน์หนึ่งที่เรียกได้ว่าสุดจริงๆพร้อมการอบรมทักษะการขับขี่สุดยอดแห่งนวัตกรรมรถปอร์เช่แทบทุกรุ่นแน่นอนว่ากิจกรรมระดับโลกเช่นนี้ที่ไม่เคยพลาดสำหรับเราพร้อมนำภาพการทดลองขับมาฝากท่านผู้ชมที่ชื่นชอบรถประเภทนี้ถึงบ้านเช่นเคยค่ะ บริการดุจญาติมิตรเพิ่มชีวิตที่สดใสใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจไปไหนๆแบบสบายๆเมื่อเลือกทำประกันกับเราโดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้งควิกแสบแสบเข้าเส้น
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ ยอดรถปิกอัพคุณภาพ พันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง
ใหม่ Mazda สาม เอส Plus ดุสปอร์ตเต็มอารมณ์
อมรีออคิดพัทยา รีสอร์ทสวยคู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อน หรือวันหยุดสบายๆของครอบครัวและคู่รัก ไปได้ทุกทิศทั่วไทย อยากได้อะไรบอกเรามาค่ะ เราจัดให้รับจัดกิจกรรมแดลลี่และคาราวานทั่วประเทศ ด้วยราคาประหยัดสุดๆ ลองโทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง